ใกล้จบแล้วเพลงนี้
เพิ่งจะมากดเมื่อกี้นี่ ทำไมมันไม่นับเวลาวะ
ย่าย่าองค์ปู่เลยไหม ต่อองค์ปู่เลยนะ
สิบสองเอาไหมบอก
สองคลิปสองคลิป
ลุงกำลังฝึกเป็นตากล้องแม่แล้วพี่น้อง
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้ มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย โยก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  โยกโยกโยก โยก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  ท่านเอ๋ยผู้ที่มาโนละแม่นกราบผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้อให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ โยกโยกโยก โยกโยกโยก โยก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  กราบไหว้องค์ปู่ ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาเนอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
จากพันเจ็ดเหลือเจ็ดร้อย นะโอ้สิบนาทีเดี๋ยวนี้ นี่นะก็เป็นการรำ
มีไหมมีไหมอีกมีอีกไหมครับมีอีกไหม
มีไหม มีไหมครับนี่นะครับ
ฝากไว้เท่านี้นะฮะ
แม่ไป
นางรำมีอีกไหม
พอดีเมื่อกี้นะฮะเครื่องมันร้อนนะ
นี่นะครับ
เอฟ ซี เครื่องมันร้อน
นี่ครับ
สัญญาณเน็ตมันก็เลยตัดออกนะผมก็เลยเปลี่ยนสัญญาณเน็ตเป็นเน็ตเน็ตมือถือนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับก็เป็นการรำ ถวายองค์ปู่นะครับช่วง
แม่ผู้ใหญ่มือถืออยู่นี่เด้อ
แม่ผู้ใหญ่
นี่ครับ
ใครยังไม่ลำก็ลำนะครับถวายองค์ปู่นะครับ วันนี้วันดีนะครับ วันแม่นะครับวันอ่า สิบสองพรรษานะครับผม
ร้อนแล้วครับ ร้อนแล้วครับ
สต็อปไว้นี่หว่า
ร้อนแล้วครับ หนีแล้ว <laughs> หนีแดด <laughs> หนีแดดดีกว่า
รอบนี้นางรำห้าท่านนะคะ รอบสองรอบสองนางรำห้าท่านห้าท่านค่ะขอบคุณนะคะหนูนาไปรำมาแล้วนะคะ
รอบสองรอบสอง
เมื่อกี้นะคะ แต่ว่าอยู่มุมนี้นะคะ อยู่ใกล้ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณอาตอมนะคะ ขอบคุณ กอกนะคะ คุณยุพานันท์นะคะ สวัสดีนะคะ คุณแอด ลูกชายล่ามอยู่นะคะ ติดโซ่นะคะ ลูกชาย วันนี้ได้รำไหมคุณหนูนาได้รำค่ะคุณแอดไม่กันนะหนูนารำอยู่ฝั่งนี้นะคะ ไม่ได้เอามุมกล้องไปนะคะ มุมในให้สัมภาษณ์ของลุงน่ารักจังใช่ค่ะชอบต้นมะยมนะคะ แอนไม่กิน แดดมาแล้วนางรำก็มาแล้วนะคะ รอบนี้เป็นการรำรอบที่สองนะคะนางรำห้าท่านนะคะ อยู่นี่เนี่ย
<laughs> ครับให้ใหม่ อ๋อ อืม